Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศและฤดูกาลนะคะ ในหัวข้อ All year round นะคะ เขียนให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์นะคะ ต่อจากหน้า ABC ในสมุดเลยนะคะ เขียน ABC สองหน้า แล้วก็เริ่มเขียนคำศัพท์นะคะ หน้าต่อไปในสมุดเลยค่ะ เรามาดูหัวข้อค่ะ เขียนหัวข้อแบบ teacher นะคะ All year round ก็คือเกี่ยวกับใน 1 ปีนะคะ รอบปีเราจะมีเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศ แล้วก็เกี่ยวกับฤดูกาลด้วยนะคะ อ่ะ เราคำแรกค่ะ rainy rainy แปลว่าฝนตกค่ะ คำที่สองค่ะ hot hot แปลว่าร้อนค่ะ คำที่สามค่ะ cold cold แปลว่าเย็นจัดค่ะ คำต่อไปนะคะ คำที่สี่ค่ะ stormy S T O R นะคะ ตัวที่สี่เนี่ยตัว R นะคะ stormy แปลว่ามีพายุค่ะ คำที่ห้า cloudy cloudy มีเมฆมาก หกค่ะ sunny sunny แปลว่าแดดจัดค่ะ แดดจัดนะคะ คำที่เจ็ดค่ะ spring spring ฤดูใบไม้ผลินะคะ spring นะคะ ต่อไปเลยนะคะ อีกสามคำนะคะ คำที่แปดค่ะ ออกเสียงค่ะ autumn autumn แปลว่าฤดูใบไม้ร่วงค่ะ คำที่เก้า winter winter แปลว่าฤดูหนาวค่ะ และคำที่ 10 ค่ะ summer summer แปลว่าฤดูร้อนค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์ให้ครบ 10 คำนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ Cool Fai ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ See you again next time. Goodbye.